ขอเสียงดังๆให้ก้อง สมเกียรติ จันทราค่ะ ส่งเสียงเชียร์ให้ก้อง ปรบมือให้ดังๆ เพราะว่านี่คือนักแข่งไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ของ MotoGP ค่ะ นี่อ่ะมาตะโกนพร้อมกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอุ่นพูดสมเกียรติทุกคนพูดจันทราพร้อมกันนะคะ สมเกียรติ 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 โอ้โหชื่นใจไหมคะ สุดยอด
ใจมากๆครับ
มากๆนะคะ ก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ทีมระดับโลกแบบนี้มาเปิดตัวที่ประเทศไทยในบ้านเรา แล้วก็มีก้องสมเกียรติเป็นนักแข่งไทยคนแรกใน MotoGP ได้มาเปิดตัวต่อหน้าทุกๆคนตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆครับสำหรับงานในวันนี้ครับ เพราะว่า ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ขึ้นมาใน รายการ MotoGP ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ทีม LCR ก็ได้มาเปิดตัวที่บ้านเราด้วย แล้วก็ได้มาเจอพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนก็ รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆขอบคุณทุกคนที่มาในงานวันนี้ทุกคนมากๆนะครับ ก็ในปีนี้ผมก็จะสู้แล้วก็จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับในปีนี้
เมื่อสักครู่นี้นะคะ Lucio mentioned that he did such a great job, maybe beyond expectation during the shakedown and also the Sepang test, right? Let him explain a bit how was it at the Sepang test. ผลงานของก้องสมเกียรติตั้งแต่ shakedown test จน Sepang test เนี่ยทีมบอกว่าเซอร์ไพรส์มากทำผลงานได้เกินคาดมากๆ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างจากช่วง test ทั้ง 5-6 วันที่ผ่านมา
ก็ ในช่วงต้นเดือนกุมภาก็ไปอยู่ที่เซปังที่มาเลเซียมาครับ ก็เราก็มีในช่วง shakedown 3 วัน แต่ ในช่วง shakedown ผมก็ขี่ 2 วัน เพราะว่าวันแรกเรา skip เพราะว่าทีมงานต้องมีการเตรียมรถเตรียมระบบของรถ แล้วก็มีการพูดคุยว่า ในช่วง shakedown เราจะวางแผน ดีไซน์ว่าจะซ้อมยังไง เราจะ ลองอะไรบ้างในช่วง shakedown แล้วก็พอมาถึงในช่วง Official Test เราก็พยายามที่จะ ขยับ step ของเรา แล้วก็พยายามเรียนรู้กับระบบที่ต้องเรียนรู้ในรถ MotoGP ให้แม่นยำมากที่สุด เพราะว่าตอนที่ผมเช็ค Data ของทากะ ก็มีในบางจุดที่รู้สึกว่ายังใช้ Rear Device ยังช้าอยู่ ก็เราก็พยายามใช้ให้ เป๊ะ มากที่สุด แต่ก็เราทำดีที่สุดก็คือในช่วงวันที่ 3 ก็เราใช้ Rear Device ค่อนข้างที่จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็speed ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างดีครับสำหรับในช่วง Official Test 3 วันที่ผ่านมา ก็เดี๋ยวเราก็จะมี test อีกครั้งก็ในช่วง 12-13 กุมภานี้ที่บุรีรัมย์
ค่ะ
ก็ คือก็มีคุยกับทีมงานไว้ว่าเราจะทำยังไงกันดี แล้วก็จะวางแผนยังไงกันต่อก็น่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นอีก step หนึ่งครับ
Good words, I promise. He said about the plan during the Buriram test. <laughs> Okay, alright. ก่อนจะเดินทางค่ะไปที่มาเลเซียเนี่ยไม่ได้คุยกันก้องบอกว่าจนพี่ๆเขาขู่มานิดนึงใช่ไหมคะ พี่ทากะ พี่ซาโก้ พี่อเลสด้วยบอกว่าไปเซปังนี่โหดสุดๆเลย เป็นโปรแกรม test ที่โหดมากๆ ตอนนี้ผ่านพ้นโปรแกรมสุดโหดมาแล้วรู้สึกเหมือนแข็งแกร่งเป็นแบบซูเปอร์แมนแล้วยัง
ผมยอมรับเลยนะครับว่าในช่วง shakedown ร่างกายผมรู้สึกแบบว่าโอ้โหหนักหนักมาก เพราะว่าเหมือนกับเราไปแล้วเราไปจับรถที่เร็วเพราะเราไม่ได้จับมานานด้วย
ค่ะ
เราไม่ได้จับตั้งแต่ที่สเปนเลยเราก็มาจับอีกทีก็ที่เซปัง test
อืม
แล้วพอในช่วง shakedown พอที่เราจับรถในช่วงเวลา2วันอะรู้สึกโอ้โหเหมือนกับเราไม่ได้จับรถนานแล้วพอไปจับอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกว่ากินร่างกายของเราไปเยอะเพราะพอเราไปขี่ในช่วง shakedown ตอนแรกเหมือนกับร่างกายของเราอะเกร็งไปหมดแล้วแบบพยายามเกร็งพยายามที่จะบวกทำเวลาแบบร่างกายเหมือนกับไม่ค่อย smooth นะครับ
อืม
ก็เลยทำให้แบบเหมือนกับเราใช้ในจุดบางจุดที่แบบว่ามันเกิน over เกินไปทำให้แบบว่าร่างกายแบบ down ค่อนข้างเร็วมาก แต่พอผ่านมาถึงในช่วงofficial
ค่ะ
test ก็รู้สึกว่า ในแต่ละวันก็เหมือนกับเราพยายามที่จะขี่ยังไงก็ได้ให้ smooth มากที่สุด แล้วก็ขี่ยังไงก็ได้ให้มากรอบมากที่สุด แล้วก็ขี่ยังไงให้เราแบบเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ยครับ เอามาบอกทีมงานให้มากที่สุด เราก็รู้สึกว่าใน1 2 3วันที่ผ่านมาคือแบบเราโอเคมากๆ
โอเคลองบอกทีมงานเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ไหมคะ อยากจะขอบคุณอะไรเขาไหมในช่วงเซปัง test ที่ผ่านมาค่ะ Any words you would like to say to your crew for such an amazing work you did together during the shakedown and also the Sepang test?
Yeah, for me, I want to thank you to my team. Thank you, Cloud. Thank you, Filippo. I want to thank you, everyone in the from shakedown test and also the official test. It's very nice, and also we was do the step, and also we was try many things, and also we was improve, and for me very nice to learn the bike on the first time, and now we will have another test in Buriram, and we make a step more.
ว้าวสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีให้ช่วงให้สัมภาษณ์กับพี่ๆสื่ออย่างแน่นอน แต่ว่าจะไม่พูดอะไรกับแฟนๆหน่อยไม่ได้เลย เพราะทุกคนมากันตรงนี้ด้วยใจและพร้อมเชียร์ดูสิคะ ป้ายไฟพร้อมเต็มที่ สมเกียรติครับ อยากบอกอะไรกับแฟนๆที่คอยส่งกำลังใจ support เราตลอดเลยครับผม
ก็อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนมากๆที่ support แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ผมตลอดในทุกๆ race ก็ผม ใน race แรกเราก็จะเริ่มแข่งกันที่บุรีรัมย์ในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนานี้ ก็อยากให้พี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนไปเชียร์ผมที่บุรีรัมย์กันเยอะๆ หรือท่านใดที่ไม่ว่างก็ ฝากเชียร์ผมทางทีวีด้วยนะ ก็จะสู้แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไปที่สนามครับ เพราะว่าถ้าได้ไปดูในที่สนามจริงๆจะรู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็enjoy มากๆ เพราะในสนามเรามีอีเวนต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีอะไรให้ทำในหลาย ๆ อย่างด้วย อยากให้ไปที่สนามบุรีรัมย์กันเยอะครับ
เสียงมาได้เลยค่ะปรบมือให้ก้องสมเกียรติ จันทรานะคะ มาเชียร์ไปพร้อมกันอีกทีหนึ่งสมเกียรติ สมเกียรติ สมเกียรติ โอ้ สุดยอดจริงๆนะคะเอาละค่ะ Okay, all right. We will get to see a video presentation of the bike that Chantra will be using in 2025. ปรบมือให้กับคลิปวิดีโอของก้องสมเกียรติ จันทรา รถที่จะใช้แข่งในปีนี้หน่อยค่ะ
And it is victory for Somkiat Chantra. What a weekend!
นี่ค่ะ เป็นไงกันบ้าง รถนี่อ่ะให้ก้องบอกหน่อยว่า พอได้เห็นรถครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้างคะรถที่จะใช้แค่เอาไม้หาย ไม้หายค่ะ ไม้ของก้องสมเกียรติเนี่ย <laughs> โอเคอ่ะได้เห็นรถครั้งแรกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างแรกเลยคือแบบ สวยสวยมากๆครับ
สวย
ก็อยากจะขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอบคุณทาง Idemitsu ขอบคุณทางไทยฮอนด้าขอบคุณสิทธิผล ขอบคุณทีมอีสขอบคุณมากๆครับที่ support แล้วก็คอยผลักดันไม่ว่าจะทางนักแข่งแล้วก็ทั้งทีมก็ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าทีมงานเนี่ยบินตรงมาจากเซปังเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรถเนี่ยนะคะเราจะได้เห็นกันที่ One Bangkok ในงาน MotoGP Launch ในวันพรุ่งนี้นะคะ The bike will be ready for everyone to witness at the MotoGP launch tomorrow at One Bangkok. So everyone, don't miss such a special day, special event. โอเคหนึ่งใน แรงกายแรงใจผู้สนับสนุนและผู้ผลักดันที่ยิ่งใหญ่ของก้องสมเกียรติ จันทรานะคะ จากนักแข่งตั้งแต่สมัยเป็น Racing School จนตอนนี้เนี่ยสร้างประวัติศาสตร์สำเร็จแล้วนะคะ ได้เป็นนักแข่งไทยคนแรกใน MotoGP นะคะเอาละค่ะ คุณอายืนข้างก้องสมเกียรติได้เลยค่ะ เราจะถ่ายภาพตรงนี้ร่วมกันก่อนนะคะ